มัน
เอาไปยังไงครับหัวหน้า
เดือนนึง เดือนนึงว่า
สายจุเนื้อ
ไม่
หำ
หำบ่
นี่ถุงวางเลย
ผู้หาพ่อลูก
สบาย
แป๊บเดียวนึงหมด
สมเปี้ย อัน
คือยังมื้อนี้กัน
เจ้าว่าอันไหนแซ่บที่สุดในงัว
พ่อได้ลอกไว้ให้ผู้เพิ่นสั่ง
โอ้ย
ก็เลยจะแบ่ง
ปลาบุรถนั่นแหละเนี่ย นั่นกินแล้วนั่นกินไปแล้ว
รวมกันเป็นกิโลนั่นลูก
จะซุมื้อมันบ่มีแนวแซ่บบ่ล่ะ
ไม่
เป็นโลครึ่ง
ว่าแซ่บโอ้ตัวกินนะ
เสียมันสิได้ครึ่งโล
แซ่บยังไหม
แล้ว
หำ
หำกินแล้ว
ให้หำ
มันพลอย
อืม
ให้หำพลอย
ซาผู้ขาเนี่ย เบิดแนวแซ่บบ่
ครับก็ว่า
ตับที่ว่าคักๆแต่บ่คักคือเอา
มีพิเศษตัวลูก
นมว่ากินมาแล้ว
พ่อพิเศษเนี่ย
อืม
เดี๋ยวผัก
จ้า แต่ที่หนึ่งก็ลูก
ให้หำครับนี่
มาบก
อืม
ไหน
ลูก
นี่
บกมันล่ะเอ้ยบก
ลูกหนูน่ะ
แม่น
อืม
โอ้ยหายากเลย ตัวนี้นอกตัวนี้มีสองอันนี่ขนาด
อืม อะไรมัน โอ้บกมัน
ไป
เอาไหมเอาไหม ไม่
แล้วลูกก็
ตัดได้ดีนะนั่น
ขาประจำนะพ่อ
อร่อย
พ่อคิดลงกิโล
ก็มันกิน
มันดูบอก
300ไปเลย
ไม่เลือกเข้าไป ไม่ตัว ยืน
นี่หนึ่ง
รสชาติ มัน
โลครึ่งให้ลูก
บก
เออ เอาอีกแน่เลือกอีกแน่
คุณเหลือ
บกบกบก
อันนี้แซ่บมัก
มันดี
มัน
เอาไปยังไงครับหัวหน้า
เดือนนึง เดือนนี้มาเอาแล้วเดือนนี้เดียว
ไปจังไดมาจังไดบัด
ไม่ดีมากครับคุณ
หอม
คิด
มาแต่บัวขาว
ไปเมื่อสองวัน
หอม
เดือนนึงมาเอาที่เป็นไร
หอมบ่ตับ
บ้านแฟนหรือบ้านเจ้าของเดี๋ยวนี้
อ่ะมันบ่
มัน
มันบ่
มัน
น่ะ
สับตับขาวอ่ะ
ก็ เดี๋ยว
ไปตีอ่ะ
200แล้ว
ลองกัดเด้อ
200บ่ลูก
โอ้ย ใหญ่โพด พวกนั้นตับให้
ไม่ว่าบุกมันบุกมัน
ตัดเลยนะตัดเลยนะ
ต้ม
อืม
ย่างอยู่บน
เนี่ยคำเดียวเลย
บัวบัว
แป๊บนึงนั่งรอสักครู่
อืมหอม
เออเออ
อืมเดี๋ยวฟังเดี๋ยวฟังโซ่กันโซ่กัน
กินแถวนี้ก่อน
มอมเบิด
จะเกี่ยวอะไรกันนะ
จ้าจ้า
อันนี้หนูน้อยหนูเคินหนูหนังหนูน้อยบ่ หนูน้อยเคินหนูน้อย
เอาเอ็นหน่อย หนูนอนห้าง
มันบ่มันบ่
ห่วง
มันมาก
หอมมัน
อืม
หอมมัน
แซ่บตรงไหน
เนื้ออ่อนไม่มีมันมี
ว่าตัวหนึงมีสองอันนะ
สองอันขนาด
อืม
มันบ้านเฮาเอิ้น
หนูน้อยหนูน้อยหนูน้อย หนูน้อยหนูน้อย
บก
หนูน้อยนอนรังเป็นคำศัพท์ของสายจุเนื้อ
เฮ้ย
อืม
มันดีเนาะ
อืม
มันหอดบ้านเลยเนี่ย
จิตใจเลย
คล้ายๆเสือร้องไห้บวกตับ
ตับขาว หวานหนอดเฮียนมันหนอดเฮียนเหรอ
งัวตัวหนึ่ง มีแค่นี้ล่ะเบิดล่ะ
เนี่ยละพอมัน ลูกมันนอนทาง
ลูกมันนอนทางมัน
นั่ง
แต่มันคนกับมองเนี่ยมองเป็นไข่อ่ะ
อืม
มองมีลูกหนูตรงเนี้ย
ยังเต็มบ่ไหม ตัดเนี่ย
อย่างมีไหมบ้าง
200นี้ครับ
เอาอันนี้ไปส่งอร่อย
มันบุกคือมันบุก
มาติดสมเด็จโอ้ยวนไปวนมาไปผิดทาง
อันนี้อยู่เนาะ
กราบงานนี้
โอ้งานอยู่
เสียงอีสาน
งานยังมาจ้างไป
ขายเยอะเพราะว่า
ปีใหม่มาราธอน
อะไรมีมันลาก
สงกรานต์มาราธอน งานบ้านไหนไม่ไปเขา
ของลูก7 กิโลนี่เด้อ
ขายดีเนาะ ข้าวเดียวเบิด คือมันลากยังเศร้าใจบ่เนาะ
ส่วนเนี่ยจูแซ่บ
ว่าได้เลยดิ
นี่อีกแล้วติ พอไปกินเงี้ยนเขา
ตัวเดียวมีสองตัว
ไปถุงเสียไป ไป
มีสองตัวดิ
เบิดเลยดิ
อันนี้เย็นนี่แหละตัวตรง
นั่นดีอะ